ค่ะตีส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็ นำมาตั้งไฟกลางนะคะ ไม่ต้องให้เดือดนะคะ ตั้งแค่พอน้ำตาลละลายนะคะ เจลาตินนะคะ ผสมเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เอาส่วนผสมที่1ที่เราพักไว้นะคะนี่ค่ะ ไข่นมนะคะ แล้วก็วิปครีม ก็มาใส่ลงในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟ นะคะก็คน คนผสมเข้ากันเบาๆนะคะ โอเค แค่นี้แหละพอแล้ว เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็ทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ พอแช่ตู้เย็นนะ สัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ เขาก็จะแยกชั้นเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม ค่ะ เดี๋ยวลองอันนี้เทใส่ปุ๊บ นี่ได้แล้ว ดึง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  ไม่แยกชั้นด้วยค่ะ วิธีทำก็ง่าย เห็นไหม อยากกินนั่นนั่นโอ้ยจับแย่ง <laughs> อ้าแย่งแม่อีกแล้ว อย่าเพิ่งแย่งสิลูกอ้ายค่ะโนอาจัง นาจังรอชิม นี่โนอาจังอยากจะชิมแล้ว ว้าย โอ้โห ตีโต๊ะเลยเหรอลูก ตีเบาๆจิ อ้าว โอ้โห ตีโต๊ะ ตีโต๊ะ ก็จะได้2รสชาตินะคะ ข้างบนก็จะเป็นรสชาติเปรี้ยวนิดนึง ข้างล่างก็จะเป็นออกมันๆนะคะ แล้วแบบ โอ้ อร่อยมากเลย เด็กๆจะชอบ มา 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 ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ อันนี้คือว่าทำขายได้เลยค่ะ เห็นไหม มันจะแบบดิ้ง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 ไม่หลุดออกจากกัน แล้ววิธีทำง่ายมากนะ เอ้ยโนอาชอบเหรอคะโนอาชอบชั้นไหนโนอาชอบที่มันมี วิปครีมเหรอลูกอ่ะ มีเยอะเลยแม่ทำให้หนูเยอะเลยค่ะอ่ะ ป้อนหายป้อนหายเลยอะหายไปไหนอะเนี่ย อะมามามา ป้อนหายป้อนหายเลยเนี่ย ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ